ดูด่วนเอาละสิ ทีมชาติไทยเดินหน้าลุ้นไปบอลโลกเต็มตัว เด็กแมนยูสมทบผสานเด็กไทยสนั่นเอเชีย ด้านแฟนบอลไทยเรียกร้องจู๊ด เบลล์ถึงเวลามาทีมชาติไทยแล้ว หลังพาทิกอาการน่าเป็นห่วง เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหา แนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลย ของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับ ช่วงแรกนะครับผมขอไปพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติไทย U17 กันหน่อยนะครับ ภายใต้การคุมทัพของเซอร์เด็จจเด็จมีลาภ ที่ตอนนี้ช้างศึก U17 ของเราเนี่ยกำลังเตรียมความพร้อมนะครับในการไปลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีรอบสุดท้ายที่ซาอุดิอาระเบียนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ทัพช้างศึกของเราเนี่ยอยู่ที่ซาอุและหลังจากก่อนหน้านี้ไปเก็บตัวที่กาตาร์พักใหญ่ๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการเตรียมความพร้อม เรื่องของความเข้าใจเกมเข้าใจแท็กติกต่างๆเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆ และเพราะอย่างที่บอกนะครับว่าไปเก็บตัวที่กาตาร์ ได้มีโอกาสเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมมานานพอสมควร เซอร์เด็ดได้อยู่กับนักเตะ แล้วก็นักเตะชุดนี้เนี่ยก็เล่นกันมาตลอดในช่วงหลังนะครับณัฐกิจโพสีปรเมศละอองดีดนุพล พร้อมจริงสำหรับ U17 นะครับ ล่าสุดทีมชาติไทย U17 ได้รับข่าวดีนะครับ ซินวาแม็กเซสนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่ต้องจับตามองของทีมชาติไทยนะครับ ที่ปัจจุบันเนี่ยอยู่กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากซินวาแม็กเซสเนี่ยมาเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมที่เมืองไทยเซอร์เด็ด แล้วก็เพื่อนร่วมทีมชมว่าโหเด็กคนนี้มีของดี จังหวะการลากเลื้อยสร้างสรรค์เกมลุกบุกโอ้โหดีมาก เป็นอาวุธเด็ดได้เลย กลับไปที่แมนยูเนี่ยแข่งขันฟุตบอลเยาวชนในลีกอังกฤษเนี่ยซินวาแม็กเซสก็ผลงานดีนะครับคุณผู้ชม ยิงประตูสร้างสรรค์เกมได้ดีมาก ในรายการพรีเมียร์ลีกอินเตอร์เนชั่นแนลคัพ ล่าสุดซินวาแม็กเซสเนี่ยเดินทางมาสมทบเข้าแคมป์กับทีมชาติไทย U17 ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยมั่นใจมากเลยนะครับเขาบอกว่าเขาคิดว่าการได้ไปซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมหลายครั้งที่ในเมืองไทย เขาได้ปรับตัวเยอะในการมาเล่นทัวร์นาเมนต์นี้ เป้าหมายชัดเจนเลยครับ เขาต้องการยิงประตูช่วยทีมชาติไทยให้ได้มากที่สุด และพยายามพาทีมชาติไทยผ่านเข้ารอบลึกๆ หวังจะไปถึงรอบชิง และรวมไปถึงไปฟุตบอลโลกชุดเยาวชนให้ได้ เขามั่นใจหลังจากที่ได้มาเก็บตัวฝึกซ้อมได้มาอยู่กับทีมชาติไทย U17 เขาบอกว่าเพื่อนๆร่วมทีมชุดนี้เนี่ยศักยภาพดีพอที่จะประสบความสำเร็จ และแน่นอนทุกคนจะพยายามโชว์สิ่งที่ดีที่สุดออกมาให้ได้ และตัวซินวาเองเนี่ยขอยิงประตูขอสร้างสรรค์เกมบุกไม่กลัวทีมไหนทั้งนั้นนี่ครับอย่างที่บอกว่า mindset ของซินวาเม็กเซสเขามาจากยุโรปเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้กลัวใครหรอกนะครับเพราะเติบโตมาจากฟุตบอลยุโรป รอดูเลยนะครับน่าสนใจที่บอกว่ารายชื่อ line up ทีมชาติไทย U17 บวกกับการทำทีมของเซอร์เด็ดเนี่ยมีทีมเวิร์กเล่นสนุกเล่นมันแล้วก็ individual ความสามารถเฉพาะตัวของแต่ละคนเนี่ยดีมาก ลองคิดภาพ3แนวรุกนะครับปรเมศละอองดีณัฐกิจโพสี แล้วก็มีซินวาแม็กเซสโอ้โหแต่ละคนเนี่ยจังหวะลากเลื้อยมันและฟุตบอลระดับ U17 เนี่ยมันไม่ห่างกันมาก สนุกนะครับ U17 เนี่ยมีโปรแกรมอุ่นเครื่องอีกหนึ่งนัดกับทีมชาติญี่ปุ่น U17 นะจากนั้นจะตัดตัวให้เหลือ 23 คนแต่ตอนนี้ก็พร้อมมากๆแล้วอุ่นเครื่องก็มีนัดที่แพ้แล้วก็มีนัดที่ชนะกาตาร์ด้วย ถือว่าเตรียมความพร้อมดีจริงๆนะครับก็รอดูแล้วกันทัวร์นาเมนต์สำคัญเลยนะครับชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายหา8ทีมไปเล่นฟุตบอลโลกเยาวชน ต้องไปให้ได้ครับคุณผู้ชมทัวร์นาเมนต์นี้มีถ่ายทอดสดด้วยดูกันได้นะครับทางช้างศึกนะครับ3 เมษาเกมแรกเราจะเจอกับอุซเบย์เนี่ยชี้วัด ว่าจะเข้ารอบหรือเปล่านะครับ4 ทุ่ม 7 เมษาเนี่ย เจอกับ ซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพนะครับเที่ยงคืน15แล้วก็10 เมษาเที่ยงคืน15ครับเจอกับจีน ผมว่าถ้าจะหวังเข้ารอบนัดแรกเจออุซเบย์ ต้องมีแต้มก่อนนะ นะครับผมว่า U17 ลุ้นจนถึงนัดสุดท้ายได้และอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเข้า รอบต่อไปเนี่ย ไปบอลโลกทันทีคุณผู้ชม อ่ะรอติดตามแล้วกันบอลโลกครั้งนี้เตะที่กาตาร์นะครับ แฟนบอลชาวไทยส่งกำลังใจให้กับน้องๆทีมชาติไทย U17 กันได้เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะครับคุณผู้ชมก็จะได้แข่งขันและก็ยังมีเวลาเตรียมทีมเนี่ย31 1 2อีก3วัน แต่ตอนนี้เชื่อว่า ER ทางฝั่งของเซอร์เดตอ่ะคงมีแท็กติกวิธีการแล้วแต่ก็ต้องระวังนะอุซเบย์เนี่ยเขาแข็งแกร่งนะทั้งชุดใหญ่แล้วก็ชุดเล็กในช่วงหลังอุซเบย์เขาขึ้นมาเป็นทีมที่ฟอร์มดีมากๆในเวทีเอเชียเพราะฉะนั้นจะประมาทไม่ได้ทุกวินาทีถ้าเกิด U17 อยากจะมีแต้มเกมแรกอ่ะต้องมีสมาธิให้ได้มากที่สุดนะคุณผู้ชมก็ติดตามกันให้เป็นกำลังใจทีมชุดนี้กันชื่อเสียงนักเตะความสามารถผสมผสานกันแล้วเนี่ยลงตัวและดูจากหลายๆทัวร์นาเมนต์เนี่ยทรงดี นะครับ ก็ลุ้นกันแต่พอเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์จริงมันก็เป็นอีกแบบกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดใครไปเชียร์ที่ซาอุดิอาระเบียได้ไปครับไปเป็นกำลังใจให้น้องๆกันหวังว่าเราจะสร้างประวัติศาสตร์ไปบอลโลกชุดนี้ให้ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับแต่ก็รอดูไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วแต่ฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ยิ่งเป็นระดับเยาวชน U17 แบบนี้มันสู้กันได้ทุกทีมนะครับถ้ายิ่งเตรียมดีๆแล้วก็นักเตะกล้าเล่นกล้าล่างเนี่ย ก็เชียร์มันนะครับก็อย่าประมาทแล้วกันเล่นให้เป็นตัวเองผมว่าเราลุ้นไปบอลโลกสนุกแน่นอนนะครับจากนั้นขยับไปอัปเดตเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยครับคุณผู้ชมอย่างที่ทราบว่าตอนนี้หลายฝ่ายเป็นห่วงอาการบาดเจ็บของพาทิก กูสตาฟสันนะครับกองหน้าทีมชาติไทย ของ BG ปทุมนะครับที่เกมล่าสุด BG บุกไปเสมออุทัย 1-1 เนี่ยพาทิกเจ็บและดูเหมือนว่าเจ็บค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ จังหวะที่หลังจบเกมเนี่ยโอ้โหต้องเอาทีมงานสตาฟมาประคองให้พาทิกเดินถึง2คนน่ะแล้วอาการตรงเข่าอ่ะ น่าเป็นห่วง หลายคนก็ กังวลว่าพาทิกจะเจ็บยาวหรือเปล่าคือพาทิกถ้าเจ็บยาวปุ๊บเนี่ยทีมชาติไทยมีปัญหาเรื่องของกองหน้าแน่นอนนะครับเพราะพาทิกเป็นคนที่ฟอร์มดีอย่างมากในช่วงหลังนะครับ11 นัด 8 ประตูแล้วก็ฟีฟ่าเดย์ครั้งล่าสุดเนี่ย ยิงคนเดียว3ลูกครับคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวอัปเดตอาการของพาทิกนะครับพออาการบาดเจ็บของพาทิกขึ้นมาแบบนี้และเวลาข่าวลงเกี่ยวกับพาทิกเจ็บเนี่ย บวกกับทีมชาติไทยเรื่องของจังหวะจบสกอร์เนี่ยมีปัญหาใช่ไหมผมว่ามันไม่ใช่แค่กองหน้าหรอกที่ต้องยิงประตูทุกฝ่ายต้องยิงประตูให้ได้ช่วยกันนะครับเรื่องนี้เราต้องไปติวเข้มแต่เกิดมีกองหน้าที่ไว้ใจได้มันก็โอเคนะครับทำให้ตอนนี้เกิดกระแสนะครับแฟนบอลเรียกร้องให้อิชิอินะครับ เรียกตัวจูดเบลครับกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษ ที่เหมือนจะ ประกาศไกลๆแล้วว่าเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยเพราะว่า ใน IG เขาเหลือธงทีมชาติไทยแค่ธงเดียวแล้ว ตอนนี้เขาบอกว่าอยากให้จูดเบลเนี่ยมาเลยในฟีฟ่าเดย์ครั้งต่อไปเพราะดูเหมือนน้องจะพร้อมแล้วและอีกอย่างเนี่ย จูดเบลประสบการณ์เนี่ยเชื่อว่าช่วยได้แน่นอนจังหวะการยิงประตูเนี่ยดูจากไฮไลท์ในฟุตบอลระดับเยาวชนเนี่ยคมมาก ก็รอดูยิ่งถ้าเกิดพาทริกเจ็บยาวเนี่ยกองหน้าทีมชาติไทยเนี่ยก็ยังเป็นเครื่องหมายคำถามเหมือนกันว่าจะใช้ใคร เพราะหลายๆคนเนี่ยฟอร์มยังไม่คงเส้นคงวาใช่ไหมทั้งสุประชัยใจเด็ดปรเมศอาจวิไลอาจจะต้องมีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้นรวมถึงอิชิอิเนี่ย ไม่ได้เรียกธีรศิลป์แดงดามาแล้ว จูดเบลอาจจะเป็นคำตอบหรือเปล่าก็รอติดตามนะครับซึ่งก็มีรายงานว่าจูดเบลพร้อมและอยู่ที่ว่าอิชิอิจะเรียกหรือเปล่าในรอบหน้า ซึ่งผมเชื่อว่ามีโอกาสอาจจะได้เห็นนะสำหรับฟีฟ่าเดย์รอบหน้าสำหรับจูดเบลรอดูแล้วกันนะครับคุณผู้ชมอยู่ที่อิชิอิเลย ถ้าปัญหากองหน้าแก้ไม่ได้ผมว่าจูดเบลเนี่ยอาจจะมาช่วยเรื่องของประสิทธิภาพแล้วก็เรื่องของการแข่งขันให้มันเข้มข้นมากขึ้นรอติดตามแล้วกันนะครับคุณผู้ชมแต่ผมรู้สึกว่า เรื่องของการจบสกอร์มันไม่ใช่แค่กองหน้าอย่างเดียว มันต้องช่วยกันทุกฝ่าย ต้องติวเข้มทั้งมิดฟิลด์ตัวรุก กองกลางแบ็กซ้ายแบ็กขวา ต้องยิงให้คมกันในทุกๆตำแหน่ง ทีมชาติไทยถึงจะมีการจบสกอร์ที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้มากขึ้นนะครับอ่ะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างในคลิปนี้ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุย เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ใน YouTube ของต้องซุยนะครับ ที่สำคัญ เช่นเคยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับ YouTube ต้องซุยกันด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ ก็กดติดตามนะ อย่าลืมเรื่องของการกดติดตามเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม ก็ อย่าลืมนะ แนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่ เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ